กลยุทธ์ในการสร้างเครือข่ายหรือคอนเน c กชันการที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้นเราต้องมีเครือข่ายที่ดีมีกัลยาณมิตรซึ่งมีคนกล่าวไว้นะคะว่ารู้อะไรไม่สู้รู้จักกันเรียกว่าโนฮู Who, นะคะสมัยก่อนอาจจะเรียกว่าโนฮาวเดี๋ยวนี้โนฮูค่ะคือรู้จักใครอันนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จซึ่ง2คลิป แรกนั้นพี่ได้กล่าวถึงขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่1ก็คือว่าเรานั้นต้องทําตัวให้เราเป็นคนที่น่าคบเป็นคนน่ารักเป็นคนนิสัยดีถึงจะมีคนมาคบเรา2คือเรานั้นต้องไปหาคนที่ใช่ค่ะไปพบคนที่ใช่เราไปสร้างคอนเน็กชันนะคะไปหาคนที่ใช่ทีนี้คลิปนี้จะไมาแนะนําขั้นตอนที่3ค่ะคือเมื่อเรานั้น ได้เครือข่ายมาแล้วก็คือได้พบกับคนที่เราสนใจที่เราต้องการพบแล้วเราจะต้องเขาเรียกว่าคงไว้ซึ่งสัมพันธภาพที่ดีนะคะหรือที่อาจจะเรียกว่า keep good relationship นะคะก็คือว่าทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์นั้นมันสารต่อเป็นระยะยาวหลายคนคะ่ะไปพบคนนู้นคนนี้ได้โอกาสแล้วแต่ไม่สารไม่เชื่อมต่อสัมพันธภาพที่ดี ก็จะทำให้หลุดนะคะก็คือคอนเน c t ชันไม่มีและเมื่อเรานั้นต้องการที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือต้องการขอความช่วยเหลือจากใครขอข้อมูลจากใครเราก็จะไปหาเข้าในช่วงที่เราเดือดร้อนแบบนี้ก็ไม่ดีนะคะมันทําให้ดูเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแต่อยู่ดีๆจะมาขอความช่วยเหลือเขาก็ไม่อยากช่วยนะ,ะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะมีสัมพันธภาพที่ดี ต่อไปเรื่อยๆนานๆซึ่งพี่ก็จะมีเคล็ดลับส่วนตัวนะคะประมาณนี้ก็คือว่าเรานั้นต้องเป็นคนสม่ำเสมอ,อ,อมีตามโอกาสนะคะตามโอกาสแล้วก็ดูว่าคนที่เราครบนั้นเป็นใครอาจจะเป็นถ้าเป็นระดับสูงหรือไม่ได้สนิทมากเราก็อาจจะมีการทักทายไปในโอกาสที่สำคัญสำคัญ เช่นโอกาสของปีใหม่นะคะเ,เขียนไปอวยพรปีใหม่หรือโอกาสสงกรานหรือถ้าเรารู้วันเกิดเขานะคะเราก็เขียนไปนะคะนี่ก็เป็นการเชื่อมสัมพันธภาพแต่ถ้าเป็นคนสนิทกันนะคะหรือว่าคนที่ติดต่อกันบ่อยๆนะคะก็จะมีการทักทายส่งสวัสดีวันจันทร์วันอังคารก็ส่งไปหรือกรณีที่อย่างตัวพี่เองนะคะเวลาเ,าเราเรารู้จักกันแล้วเนี่ยนะคะเวลาเขาขอความช่วยเหลืออะไรจากเราเราต้อง ช่วยอย่างเต็มที่ค่ะพี่เคยพบนะคะหลายคนเวลาไปขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาไม่ไม่ไม่อยากช่วยเราไม่เต็มใจช่วยเราเนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยว่าเขานั้นไม่ใช่เพื่อนเพื่อนแท้นะคะมีคนบอกว่าเอ่ uh, friend i n n e e d is a friend indeed ก็คือว่าเพื่อนแท้นั้นคือเพื่อนยามยากยามลำบาก อย่างกรณีพี่นะคะอย,อย่างเพื่อนฝูงนะคะขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ยอะไรที่เราช่วยได้เราช่วยเลยนะคะแล้วกอ็อย่างกรณีใน,ในอำเภอนะคะในอำเภอพุทธมนตลเนี่ยก็จะมีะเครือข่ายนะ,ะไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอทางสอสอ,อทางคอนเน็ชั่นต่างๆเวลาเขาขอความร่วมมือมาเช่นขอให้ไปบรรยายนะคะให้อสอมอฟังขอให้ไปร่วมงานกระถินร่วมงานพระปาหรือมีกิจกรรมนู่นนี่นั่น เราไปได้ไปเลยนะคะไม่ต้องคิดถึงค่าตอบแทนไม่ต้องคิดถึงอะไรไปได้ไปเลยนี่ค่ะคือสิ่งที่เพื่อนทําให้เพื่อนเมื่อเพื่อนทําให้เพื่อนแล้วเราก็จะเป็นเพื่อนต่อกันวันหนึ่งมีเรามีเรื่องเดือดร้อนนะคะหรือว่าเรื่องที่จะขอความช่วยเหลือไอย่างเร็วๆนี้เลยนะคะพี่ ต้องการคำรับรองจากข้าราชการปัจจุบันนะคะเขาเขียนว่าต้องเป็นคำรับรองจากข้าราชการปัจจุบันเราก็มีค่ะนะะเพราะว่าอะไรเราช่วยเหลือเขามาตอนนี้เราเหมือนเขาว่าเดือดร้อนอะ่ะหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเราขอไปขอให้เซนรับรองความประพฤติของเรานะคะเขาก็ยินดีเซนให้เห็นไหมคะนี่คือคอนเน็ชันถ้า เขาอยากให้เราช่วยอะไรแล้วเราช่วยเขาได้แบบนี้มันก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดนะคะหรือว่ากรณีที่มีการมิ팅สังสรรค์ เป็นระยะระยะนะคะเราก็จะต้องมีมีการส่วนร่วมเข้าไปไม่ใช่ห่างหายไปเลยไม่พบใครไม่กินข้าวกับใครไม่ไปสังสรรค์กับใครนะอันนี้ก็จะทำให้เรานั้นไม่มีเพื่อนไม่มีคอนเน c t ชันเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่3ก็คือว่าเมื่อเรามีรู้จักคนแล้วเราต้องคี p คอนเน c t ชันต้องสารสัมพันธ์ต่อเนื่องไปมีความสม่ำเสมออะไรช่วยเขาได้ช่วยเลยค่ะเราต้องกีฟมากกว่าเทค และเมื่อไรก็ตามที่เราเดือดร้อนหรือเราต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะยินดีช่วยเราไม่ใช่ว่าเราไม่เคยให้อะไรใครเลยนะคะแล้วอยู่ดีๆเราจะไปขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือจากเขาเขาก็ไม่อยากให้เราเพราะฉะนั้นจบท้ายว่าการที่เราจะมีคอนเน็กชันเพื่อความสำเร็จต้องมี3ขั้นตอนขั้นตอนที่1ทําทำตัวให้น่ารักทำตัวให้น่าคบขั้นตอนที่2คือเราต้องไปหาค่ะไปหาคนที่ใช่ไปหาเครือข่ายขั้นตอนที่3ก็คือว่า Keep connection รักษาสัมพันธภาพเหล่านี้เอาไว้วันใดวันหนึ่งเราก็จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่คือเคล็ดลับความสำเร็จสวัสดีค่ะ